รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะสมกับพวกแมลงสาบ
hero กราบสวัสดีครับพวกเราชาว hero ตื่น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 อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <coughs> วันนี้นะครับเราชาว hero จะมาทำน้ำผลไม้ปั่นกัน น้ำผลไม้สูตรของ hero เอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ผู้ท่านรู้จักกับสิ่งของที่เราเตรียมมา ฝรั่ง อุ้ยตก เหี้ยทำตกไม่ได้นะ ฝรั่ง ต่อไป มันมีสรรพคุณอยู่ว่า ช่วยเรื่องการขับถ่ายดี ช่วยเรื่องการขับถ่าย นะ แล้วก็ เปลือกแตงโมผมไปเอามาจากตลาดที่พวกแม่ค้าเขาเหยียบเนี่ยเหยียบเนี่ยถ้าคุณดูได้ไถกันเอา เปลือกแตงโม ส่วนเราต้องการไฟเบอร์ ต้องการให้ท่านขับถ่ายดี ต้องใช้เปลือกสับปะรด อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อ มันมันกัน โอเค แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนโหร้อนมากช่วงนี้วัน เลยต้องรับประทาน เย็นเย็น งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลย ใส่น้ำในปริมาณยังไม่พอ ยังไม่พออีก โอเค เริ่มจะพอแล้ว โอเคได้ได้ได้ส่วนผสมน้ำน้ำเชื่อมแล้วของเย็น อันต่อไปเราจะใส่ฝรั่ง รอโอ๊ตแป๊บจะใช้มีดมันก็ดูดีเกินไป เฮ้ย ถึงจะโอเค อ๋อไปโกยมากันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บอ๋อโกยมาโกยเดี๋ยว เออนี่ใช้มีดไหน โอเค ต่อไปเราจะใส่เปลือกพวกนี้ เปลือกสับปะรด ลงไป ลงไปให้หมด ไข่ใส่ทั้งเปลือก แกะยากเลย นี่แข็งข้อแข็งข้อ เดี๋ยวมันจะปั่นไม่ลื่น ต้องใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง เฮ้ย เปลือกสับปะรด แล้วก็ ต้องมีเปลือกแตงโมเปลือกแตงโม เปลือกแตงโม หยิบมีดได้หน่อย ปานีตหน่อยปานีตหน่อยงานที่เพื่อนต้องกินต้องปานีต เรามาเริ่มปั่นกันเลย เริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อน น่ากินนะเนี่ยดูสีดิน่ากิน หอมหอม ผมได้ทำน้ำผลไม้เสร็จแล้วฝรั่ง ครับ เดี๋ยว ถ้าผมชิมคนเดียวจะชิมไม่ได้ต้องเพื่อนผมชิมด้วย
กูเลยครับ
ครับ เนื้อเอาต้องชนชนแล้วชนโดนนิ้วอ่าเฮ้ยทำไมเสียงไม่ดังอ่ะเอาไม่โอ้โห
โอ้ยตายตายปลาเลยครับ
หมดแก้วแล้วครับพี่ หมดเลยเฮ้ยถุย
ชิวกินนะ
เฮ้ยกินเอง
เอาเหรอ
กินให้หมดแก้วนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแก้วที่สองแก้วที่สอง สองแก้วสองแก้วมันเป็นเกม
กินหน่อย
มันเป็นเกม มึงคนมาช้าต้องกินไง
กูเหรอ
เออเร็วๆอันนี้
นี่กูหลังสุดใช่ไหมเนี่ย
เร็ว
มาช้าสุด กูมาเกือบเออกูมา
มาคนแรกฮะ เร็วๆดิเร็ว
ดีเนี่ยที่มันเย็นถ้าเกิดมันไม่เย็น
ๆอ๋อนี่ไงกูซื้อน้ำแข็งมาให้ พอดี
แก้ววายแม่งโหดเลย
พอแล้ว
เอากินให้หมดกินให้หมดอันนี้ต้องหมด
ผลไม้ป่าอย่างนี้แหละ
จะได้ อ่ะกินอีกแก้วหนึงอีกแก้วหนึงให้หมดเอาแก้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็วๆจะหมดแล้ว เร็วโอ้โห
มึงกินข้าวมาเอง
นั่นแหละ จะหมดละ
เอาจริงเหรอ
สองแก้วเต็ม เอาเร็วๆดิ
หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะเราทำเองเลย
เองกับมือ ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ
อร่อยมากนะครับ
ไปไหมครับ
ก็อร่อยดีนะครับ
อ่า
แต่ว่ามันก็ฝืดๆหน่อย
ฝืดๆมีน้ำแข็งนิดนึง
น้ำแข็งถ้าไม่มีน้ำแข็งอ่ะพวกเลย
เดี๋ยวพวกเราจะมาเฉลยกับเจนวิทย์โบ๊ทเยิบเยิบกันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เรียกมา โบ๊ทโบ๊ท มาแล้วจ้า ปิดประตูด้วย
นี่ครับสวัสดี
เอาเก้าอี้ให้มันนั่ง
ที่ที่เราทำไปเมื่อกี้ครับ เอากองไปเลยครับ
เหี้ย
โอ้ยสัตว์
ต่อไป
เหี้ย
มันมีสรรพคุณอยู่ว่า ช่วยเรื่องการขับถ่ายดี
โอ้
ขับถ่ายที่อะไรโอ๊ต
ช่วยเรื่องการขับถ่าย
สับปะรดไม่ใช่เหรอ
ดูมันทำดูมึงทำไอ้สัตว์
แล้วก็ เปลือกแตงโมผมไปเอามาจากตลาดที่พวกแม่ค้าเขาเหยียบเนี่ยเปลือก
เดี๋ยวดูดิ
ถ้าคุณอยู่ไปขายเนี่ยครับ เปลือกแตงโม
โอ้โหย
ส่วนเราต้องการไฟเบอร์ ต้องการการขับถ่ายดี ต้องใช้เปลือกสับปะรด
อร่อยปะ
นี่อะไรวะเนี่ย น้ำขิงโอเค แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนร้อนมาก
อย่าพึ่ง
เลยต้องรับประทาน เย็นเย็น
ดับร้อนเพื่อนดับร้อน
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลย
มึง
ดูดู
ดูมึงแกล้งกูสิ
ใส่น้ำในปริมาณยังไม่พอ ยังไม่พออีก
อย่าโกรธเพื่อนนะเว้ย
ถ่ายเสร็จก่อน
โอเค เริ่มหยดมาแล้ว แล้วส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้ ตกน้ำน้ำเชื่อมนะน่าจะทำ อันต่อไปเราจะใส่ฝรั่ง รอโอ๊ตแป๊บ
กูรู้สึกอยากยันหน้ามาก
จะใช้มีดมันก็ดีเกินไป เฮ้ย ทีนี้จะเอาใคร
ทำอย่างนี้เหรอ
อ๋อไปโกยมากันดิ
ดูดู
พื้นกูล้างแล้วเมื่อคืน
ต่อไปเราจะใส่เปลือกลูกนี้ เปลือกสับปะรด ใส่ลงไป
เฮ้ยขับถ่ายดีเพื่อน
ไข่ ใส่ทั้งเปลือก
ถ่ายเสร็จก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไอ้สัตว์
ใส่ยาก
สดชื่น
เฮ้ย
โปรตีนสูง
เก็บข้อเก็บข้อ
โอ้โหเละ <laughs> เข้าเข้าให้เข้ากัน
ทำอย่างนี้กูเลยเหรอ
ปั่นเรื่อยๆต้องใส่น้ำลงไปอีก
อ่ะอันนี้กูไม่ได้บ้วนแล้วนะ
เฮ้ย
กูสัตว์ไม่ใช่เพื่อน
เปลือกสับปะรด แล้วก็
แต่ไอที่ตกพื้นอ่ะไม่ได้ใส่ให้
เปลือกแตงโม
กูหยิบอันใหม่ไปเลยมึง
นี่ด้วยนะ
กูว่าแม่ค้าอาจจะบอกก็ตกพื้นก็ได้นะเว้ย
เพิ่งไปซื้อมา
ปั่นไม่จะ
ลงทุนเลยนะกูอ่ะ
มันบอกมีแอปเปิล
อ่ะนี่ เอ้ยไม่ใช่แอปเปิลฝรั่ง
ถ้าท่านไม่ชอบท่านจะใส่ฝรั่งไปเพิ่มก็ได้นะ ใส่ฝรั่งเพิ่ม
ชอบไหมเมื่อกี้รสชาติเมื่อกี้ชอบไหม
แล้วเราจะมาเริ่มปั่น
ห้อง โวยวายไม่ได้โวยวายไม่ได้
ยังยัง
เรามาเริ่มปั่นกันเลย เริ่มจากเบอร์หนึ่ง
เอาดูปั่นดูการปั่นด้วย
เราจะอ้วกไอ้ แล้วไข่ก็ไม่เอาไม่ไม่เอาแอนออกเลย
ไม่กูกองให้เลยเออคุณเจนเจมเจมครับความรู้สึกเป็นไงที่ได้ดูคลิปเมื่อกี้ไป อ้วกครับ รสชาติกลมกล่อมไหมครับอูมามิ
หาทางมึง
ไปข้างหลังดูข้างหลัง นี่ไปขยะขยะ อาเชิญครับ ไป
ภารกิจนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ความ
เดี๋ยวเราฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคลิปนี้ด้วยนะไม่ไหวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์
เอาเอาทำไมทำไมเร็วทำไมเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจ บน Facebook ของเราเพจ
hero hero
Hero แล้วก็ส่วน ส่วน YouTube ของเราก็กด Subscribe กันที่ตรงนี้แล้วกด Sub กด Subscribe เดี๋ยวพออย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ